สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่แม็กแถวแถวบ้าน ทางกลับบ้านพอดีแวะก็เลยนึกได้ว่ายังมีเบเกอรี่เดี๋ยวจะมาถ่ายเล่นๆให้ดู วันนี้ไปกับพี่โจพี่แพรมาไปอัดรายการ พี่โจไปอัดรายการตีสิบจริงๆอะขนมเอามาให้โซดาเยอะมากๆเลย แต่ว่าพอดีว่าคือแบบว่าเอาให้ทีมงานชิมนู่นนี่นั่นจนไม่เหลือ แต่พอดีว่ายังมีอันนี้อันนึงนี่ อันนี้จะมาให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือไข่มหัศจรรย์เราโซดาเรียกเองนะ นี่ค่ะ เป็นไข่แบบนี้ คือมันพิเศษยังไง คืออันนี้พิเศษมากๆจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าเนี้ยคือพี่โจ ได้คือเข้าร่วมกับโครงการของ S P L ซึ่งแบบว่าเป็นโครงการที่ว่าถ้าเราซื้อซื้ออันชิ้นเนี้ยไปอ่ะ จะได้ทำบุญร่วมร่วมกับมูลนิธิของในหลวงนะคะ คือดีมากๆเลย คือสดารู้ประมาณแนวๆนี้นะคะ คือได้ร่วมทำบุญกับโครงการที่ที่แบบว่าของในหลวง ซึ่งดีมากๆเลย เป็นเป็นโครงการไข่ของ เอส พี แอล อะค่ะ เลิศอะ ซื้อไปฟิน แล้วก็ได้ทำบุญด้วย ดีจุงเบย เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจี๊ มองเห็นไหม ไม่เห็นนะ นี่ คือแบบเขาจะคัดเลือกเชฟอะแล้วแบบว่าให้ร่วมกับโครงการฉันรู้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ถ้าผิดพลาดก็ขอโทษด้วย แต่อย่างน้อยก็คือได้ทำบุญ อร่อยอ่ะแนนซี่ลองมาชิมเร็ว อร่อยจุงเบยอร่อยจุงเบย
เดี๋ยวแนนซี่จะลองชิมดู
อร่อยจุงเบย
นี่โซดา
ตอนแรกโซดาก็ว่าอิ่มนะลืมไปว่า เอ๊ะ เธอ นี่เฮ้ยมันแนนซี่แนนซี่ช่วยถือหน่อยสิ
เออช่วยเหลือ
เราช่วยจับ คือเราจะกินยังไงไข่มันเป็นอย่างนี้
หืมโซดาอร่อย
ข้างในเป็นมะกะลอง ข้างในเป็นมะกะลองอ่ะลองชิม มะกะลองอุ้ยหืมข้างในเป็นเนื้อเป็นไส้
หืม หืม
เป็นไส้หืม
หืม
เฮ้ยครีมเนี่ย
มันสะพรึงสะพรึงว่ะ
อะไร อือหือ อืมมันครีมอ่ะครีมเลยอ่ะ
อือหือ
รสอ่ะดีอ่ะเนาะแบบว่า คือแบบได้ทำบุญด้วยอ่ะมันดีตรงเนี้ย คือมันไม่ใช่แค่ขนมของหวานที่กินแล้วอร่อยอย่างเดียว คือได้ร่วมทำบุญด้วยดีมากๆเลย
ใช่เรายังได้สร้างกุศล
แนนถือสิมันมองไม่เห็นนะยกสิอืม อันเนี้ยไข่มันแตกละ แต่อันเนี้ยมันคือ ไวท์ช็อกโกแลตกินได้
อือหือ คือโซดากำลังพูดถึงอธิบายส่วนประกอบข้างในอยู่ คือไวท์ช็อกโกแลต
คือแบบถือดีๆเธอ ถือดี
เดี๋ยวก่อนกูถือให้ดีๆก่อนเลยก่อนอืม
ๆช่วยมือก็บังอีกโอเค เนี่ยเป็นขนมปังอร่อย เธอชอบครีมใช่ไหมอ่ะเธอช่วยฉันถือมา ตักเลย อ๋อแล้วยังเหลือมากะลองมาอีกสองอัน เป็นน้องหมีกับธรรมดา นี่จะใกล้วันวาเลนไทน์แล้วเดี๋ยวมากะลองจะเป็นรูปหัวใจ
โซดาหัวใจปะ
เอาเลย พี่แพรกับพี่โจจะไปออกบูธขายที่เมเจอร์รัชโยธินไม่แน่โซดากับแนนซี่อาจจะ
หัวใจ
แวะไปแต่จะขายอะไรดีนะนึกไม่ออก นี่ เธอเอานี้ไปแล้วกันสีเขียว
อืม
โซดาสีนี้เพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นรสคุ้นๆนะ รสอะไรอ่ะ อืม อืมอร่อยรสอะไรอ่ะ อืมใช้ได้ เออเดี๋ยวให้ชิมคนละครึ่งดีกว่าจะจะจะได้ชิมอันนี้ด้วย อ่ะลองชิมอันนี้ครึ่งหนึ่งก่อน
รสอะไรโซดา
ไม่รู้มันเหมือนกับแปลกๆเนี่ย
อันนี้นะอันนี้ที่โซดากัดไป ข้างใน
รสอะไรอ่ะแต่ก็อร่อยดีนะ
อืม
มากระลองจิ๋ว อืมหอม
มันจะมีกลิ่นกาแฟหน่อยๆไหม
อืมลองชิมสีเขียวดิ ว่าเป็นรสอะไร
มี มีเหมือนคาราเมลเหมือนของกาแฟประมาณนั้น
อืมลองกินสีเขียวดิว่ารสอะไร
อืม
เขียวชาเขียวแน่เลย นี่อร่อยเดี๋ยว
นี่นะ
เอาเลยเดี๋ยวคนละครึ่งก็ได้
นี่นะคะ
เขาจะด่าเราไหมเขามีเบเกอรี่แต่เราเอาเบเกอรี่เข้ามากิน รสอะไรชาเขียวปะ อืม อืมชาเขียวเนาะ
อืมชาเขียว
อืมโอเค วันนี้มารีวิวให้นิดหน่อยนะ พอดีว่ามีเบเกอรี่เหลือมาไม่เยอะ แต่ว่าก็อยากมาถ่ายให้ดูห่างหายไปนาน ถ้าเกิดว่าจริงๆอ่ะวันนี้จะต้องจัดเต็มมากแต่คือบอกว่า เอาขนมไปแจกทีมงานหมดแล้ว อร่อยเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตักให้
ไม่
อืม อันนี้เริ่มแล้วค่ะเริ่มใช้มือแล้ว
อร่อย
<laughs>
อร่อยดี
อืมอร่อยใช้ได้เลย
อืมที่นี่ดีเนาะแวะมาแบบ เขาเปิดยี่สิบสี่อ่ะแสดงไม่ค่อยได้เข้าพวกแม็กพวกอะไรนะเพิ่งเคยมาครั้งแรก คือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็นั่ง feel แบบชิลๆได้เนาะ กี่นาทีห้านาทีกว่าแล้วเดี๋ยวจะไปแล้ว อย่าลืมนะจ๊ะถ้าเกิดว่าซื้อไข่อันนี้ก็ได้ทำบุญด้วย แล้วก็ถ้าสนใจเบเกอรี่ Legoute ยังไงก็ add Legoute นะ แล้วก็ไปสั่งไปเอาเลยนะ ไม่ต้องมาสั่งกับโซดานะ และถ้าเกิดว่าเดินทายก็ไปที่เมเจอร์รัชโยธินไม่แน่โซดากับแนนซี่อาจจะไปออกบูธขายนู่นนี่นั่นกัน
อืม
แต่ไม่รู้จะขายอะไรคิดก่อน
ใช่กำลังคิดอยู่
คิดก่อนคิดกันก่อนวันนี้ไปกันละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย